บ้างที่พิเศษกว่าอีกเจ็ดสาขาที่ผ่านมา
เยอะมากเลยครับตั้งแต่รูปลักษณ์ภายนอกของตัวร้านนะครับ แล้วก็มีแบบ seating แบบเต็มรูปแบบนะครับ แล้วก็เรื่องของเมนูที่แจ้งไปเมื่อกี้ครับ ก็
อืม
เติบโต
น่าสนใจมาก
ตอนนี้เติบโตเป็นในห้างแล้วเหรอคะ
ใช่
ในห้าง
มีหลายสาขา
โอ้ยนานแล้วครับ
ในห้าง
เหรออ่
นานแล้ว
เออ
า
รู้สึกไงบ้างหลายคนมองว่าเออถ้ามาสาขานี้พิเศษตรงที่ว่าเจ้าของร้านจะมาทุกวัน
โอ้ก็ต้องมาทุกวันสิครับ
เออ
หมายถึงทุกคนก็ต้องมาลองทานกันดูทุกวันนะครับเพราะวันหนึ่งอาจจะเจอผมก็ได้ใช่เพราะฉะนั้นก็อยากให้มาลองชิมขนม
อ่า คือมันต้องควบคุมคุณภาพเองเหรอพี่วินต้องมาแบบดูแลตลอด
คือช่วงแรกๆเนี่ยเนื่องจากระบบมัน run แบบครบอะไรเงี้ยมี seating มีที่นั่งอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นระบบมันค่อนข้างใหม่สำหรับเราเหมือนกันเราก็เลยต้องคอยมาเช็คว่าทุกอย่างมัน flow ดีไหมมีติดปัญหาอะไรหรือเปล่า
เห็นบอกสาขานี้ความพิเศษคือมีกาแฟด้วย
ใช่มีกาแฟด้วยครับผมก็นอกจากที่จะมี
ยังไงบ้าง
dessert เป็น plate ทั้งหมด เจ็ด เมนูก็ยังมีกาแฟนะครับที่สามารถที่ผมเป็นคน ทำเองนะครับร่วมกับพี่สาวนะครับช่วยกันคิดสูตรขึ้นมานะครับ
อ่า
ก็อยากให้ทุกคนลองชิมครับว่าถูกใจหรือเปล่า
ถ้าลูกค้าเป็นผู้โชคดีมาปุ๊บแล้ววินทำให้เงี้ยได้ไหมคะอาจจะมีจังหวะนั้นไหม
ผมจะแบบ drip ให้เลย
อ๋อ
เอ้เดี๋ยวเราจัดเป็น
เป็นเมนู
session
เออ
เพราะผมไปร่ำเรียนมาแล้ว
เมนูไหนที่เราทำได้กาแฟเมนูไหนที่เราทำได้ กาแฟที่เราทำได้เมนูไหน
จริงๆทำได้หมดเลยพวก beverage ใช่อเมริกาโน่ลาเต้คาปูชิโน่
โอ้
dirty อะไรอย่างเงี้ยก็ทำได้
เมนูไหนที่แบบวินทำแล้วแบบ
ชอบมากคือ dirty
อ่า
ใช่ก็คือมันจะแบบมีความนุ่มของนมแล้วผสมกับตัวกาแฟที่เราแบบคัดสรรมาอย่างดี
ลาเต้อาร์ที่เขาขอบอกพี่วินขอเป็นลายวัดอรุณอย่างเงี้ยได้ไหม
วัดอรุณเหรอฮะ
เออ
เดี๋ยวผมจ้างคนทำด้วยกันนะ
เอาแค่แยกสุขุมวิทพอ
ตอนนี้ตอนนี้อยากจะขยายขนาดไหนหรือว่าอยากจะไปจับ ตัวธุรกิจไหนอีกไหม
ครับก็อันนี้เป็นสาขาแรกที่เราทำเป็นแบบ permanent store เนาะมีที่นั่งมี seating แบบเต็มรูปแบบมีเมนูเครื่องดื่มมีกาแฟเป็นครั้งแรกของ SOURI ครับก็อยากจะทำเป็นรูปแบบ permanent store นี้ขยายไปเรื่อยๆ
อ่าให้พี่วินเชิญชวนถ้าอยากมาชิม
อ่า
ได้เลยครับก็อยากจะเชิญชวนทุกคนนะครับมาชิมอาหารชิมขนมที่ร้าน SOURI นะครับแล้วก็นอกจากนั้นคือเป็น SOURI สาขาที่ EmSphere ด้วยนะครับห้างก็สวยงามมากๆมีสินค้าครบครันจริงๆอยากจะเดินช้อปปิ้งหรือว่าจะทานอาหารที่นี่ครบมากจริง
อย่างเมื่อกี้ตอนที่ถ่ายภาพรวมสี่คนหลายคนในทวิตเตอร์วีคน้องเรามาก
ครับผม
บอกว่าโตเต็มวัยใช้งานได้แล้ว
เริ่มแล้วฮะเริ่มแล้วเริ่มลากมาออกงานแล้วครับให้ทุกคนได้มองเห็นว่า
เออเป็นยังไงบ้างเป็นยังไงบ้าง เออ
ก็เหมือนอย่ารออย่ารอเกินพี่แล้วกันนะครับผม
เออเขาเริ่มโตเขาเริ่มชินกับสิ่งที่มันเข้ามามะ
เริ่มชินแล้วครับเริ่มชินขึ้นครับเราก็พยายามจะแบบถ้ามีโอกาสก็จะแบบชวนน้องมาด้วยนะครับ
เขามีมา
เออ
เขามีมาปรึกษาไหมคะว่าแบบเฮ้ยยังไง
ปรึกษานะเราก็คุยกันตลอดอะไรเงี้ยเราก็ก็แบบคอยสอนว่าแบบควรจะทำยังไงดีแนะนำเขาอะไรอย่างเงี้ยครับ
ได้ แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะพี่พี่วินทำหน้านิดนึงนะ ไม่ไหวแล้วน้ำตกแล้วลูก หนาว
อ่ะอย่างหลายคนชมว่าน้องเราหล่อเรารู้สึกยังไงบ้าง
ก็ดีใจครับก็เป็นน้องตัวเองก็ดี <laughs> ก็ดีใจครับใช่
จริงๆน้องน้องน้องมิกเองมีถ่ายทอดหรือให้คำแนะนำอะไรน้องไหมว่าอยู่ในวงการต้องวางตัวต้องทำอะไรยังไงอะไรเงี้ยลูก
ผมก็ไม่ขนาดนั้นครับคือเราก็พยายามปล่อยให้เขาเป็นตามธรรมชาติที่เขาเป็นอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าในเรื่องของประสบการณ์ว่าทำงานยังไงอะไรอย่างเงี้ยเราพอแนะนำได้แต่ก็ค่อยบอก
วินน้องจะมาทำงานในวงการไหม
อะไรนะครับ
น้องจะมาทำงานในวงการไหม
ทำครับน้องน้องน้องอยากทำเหมือนกันใช่
เขาเซ็นมาแล้ว ก็คือเขาเซ็นมาประมาณสองสามปีแล้ว
ใช่ครับแล้วก็จังหวะที่เขาเซ็นปุ๊บเนี่ยเขาก็ไปเรียนแคนาดาเลย
เป็นแกรมมี่ใช่ไหม
พี่ถาก็พี่ถาก็เลยถามอ่ะแล้วเซ็นทำไมเนี่ย
เออ เซ็นไว้ก่อน
ก็เซ็นไว้ก่อนนะครับแล้วน้องก็บินไปแหละว่าพอกลับมาก็เริ่มจะมีอะไร
อย่างพอเขาเห็นที่เราทำงานที่เราทำงานวงการเขามีพูดอะไรกับเราไหมว่าเขาอยากเป็นเหมือนเราหรือว่าอยากทำหรือว่าเฉย
ก็ก็มีถามครับเขาก็ถามว่าเขาคิดเห็นยังไงอยากทำไหมอะไรเงี้ยเขาก็บอกว่าอยากทำอยากลองดูว่ามันจะเป็นยังไงอะไรเงี้ยครับก็เหมือนตอนนี้ก็เหมือนเป็นช่วงเริ่มต้นของน้องอะครับให้เขาต้องเรียนรู้แล้วก็เก็บเกี่ยวประสบการณ์
เขาสนใจอะไรมากกว่าการแสดงหรือร้องเพลง
การแสดงครับการแสดง
ๆจริงๆเราอยากเราเราได้เห็นไหมว่าพี่กับน้องเล่นเรื่องเดียวกัน
เออ
อะไรนะ
พี่กับน้องได้เล่นเรื่อง
พี่น้องเล่นด้วยกันอะไรเงี้ย
อุ้ย
เดียวกันอุ้ยทำไมอ่ะ
อุ้ย
สงสารร่วมกับเหรอ
เล่นเป็นคนเดียวกันเลยดีกว่า
มาเออเออ
อ่าตอนเด็กกับตอนโตอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ รอติดตามนะครับผม spoil หรือเปล่าเนี่ย
เอา แสดงว่าวินกับน้อง
เฮ้ยมีแล้วเหรอ
มีแล้ว
เอออันนั้นหลุดแล้วแหละ
แสดงว่าวิน
<laughs>
ไม่ทันแล้วครับพี่อีทไปแล้วค่ะ แสดงว่าวินกับน้องเหมือนค่อนข้างเหมือนกันหรือว่าต่างกันมะถ้าในชีวิตประจำวันอะ
เออ
ผมว่ามีแต่คนบอกว่าเหมือนกันนะผมแบบเวลาไปกองอย่างเงี้ยช่างแต่งหน้าก็บอกอุ้ยหน้าเหมือนมิกเลยอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ้าว
อ้าวกลายเป็นเราหน้าเหมือนน้องอะไรวะเนี่ย
เออเราต้องนั่งเหมือนเราดิเราเกิด
น้องต้องหน้าเหมือนเราสิ
เออใช่ทุกคนแบบก็จะทักบอกว่าโอ้พี่วินหน้าเหมือนเราเลยนะอ้าว
ก่อน อ่า
อะไรเนี่ยมันต้องเป็นน้องหน้าเหมือนผมไม่ใช่เหรอครับ
อ่า
แต่ว่าผลงานคู่กันมีปีหน้าแน่นอน
มีแน่นอนครับ
เอออีกเรื่องนึงที่หลายคนสง
เออปิดกล้องไปแล้วเหรอ
ยังครับ
ปิดกล้องยัง
ยังครับ
หลายคนที่สงสัยว่าทำไมต้องใส่เสื้อผ้าเหมือนกันอ่ะ
ไม่มันเป็นเป็นเสื้อแบรนด์ผมที่จะเปิดขายพรุ่งนี้ด้วยโอ้ได้จังหวะพอดีเลย
อ่า
เอาขายของอีกแล้ว
คือนอกจาก
เฮ้ย ทำไมขายเก่งจังอ่ะ
นอกจากจะมีร้านขนมสุรีแล้วนะครับผมยังมีแบรนด์เสื้อผ้า
เออ
เวเลนส์นะครับจะเป็นแบบ streetwear แล้วก็
อ่า
casual wear ที่สามารถใส่ทุกเพศทุกวัยนะครับผมก็ซึ่งจะเปิด
เนียนอยู่นะ
pre-order แล้วเปิดขายพรุ่งนี้เลยครับ
เออ อย่างเวลาน้องใส่อย่างนี้คือน้องได้ค่าตัวไหมเป็นการแบบว่า present อะไรอย่างเงี้ย
ก็มีมาขอค่าขนมบ้างอะไรเงี้ยเราก็แบบโอนๆให้น้องไป
เออใจใจป่าเหมือนกันนะเราอ่ะ
ไปบาทเดี๋ยวเราค่อยเอาคืน
กี่ดัก
อ๋อเหรอ
เราเอาคืนเรา
ได้เหมือนกัน เดี๋ยวแต่ตอน
อ่ะเป็นต้องนี้ พี่ขอขอหน่อยพี่ขอหน่อย